สนับสนุนรายการโดย หกสิบสาม ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Digital Grid and Green Energy บริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชน ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน ใช้เป็นเท่ากับออม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะ Smart Energy พามาดูโรงไฟฟ้าชุมชนภูผาม่าน ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ขนาด สาม เมกะวัตต์นะคะ ใช้หญ้าเนเปียเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ที่เห็นเป็นโดมป่องๆสีขาวด้านหลังนะคะ คือไบโอแก๊สหรือว่าก๊าซชีวภาพที่ได้จากการหมักหญ้าเนเปีย พร้อมจะผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วค่ะซึ่งกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็จะเริ่มขายไฟเข้าสู่ระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ โรงไฟฟ้าชุมชนที่นี่นะคะ มีวิสาหกิจชุมชนภูผาม่าน ถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นหุ้นที่ทางบริษัทให้กับชุมชน ถือหุ้นไปฟรีๆเลยนะคะ โดยชุมชนจะมีหน้าที่ปลูกหญ้าเนเปียขายให้กับโรงไฟฟ้าแห่งนี้ เพื่อเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ และชาวบ้านก็จะมีรายได้อย่างมั่นคงจากการขายหญ้าเนเปียยาวๆไป ยี่สิบ ปีเลยค่ะพามาคุยกับ ซี อี โอ ของ ยู เอ ซี Global กันค่ะ คุณชัชพล ยินดีด้วยนะคะ กับการขายไฟเข้าระบบได้แล้ว สาม เมกะวัตต์ที่ภูผาม่านเนี่ย มีหลักการทำงานยังไงคะ
โรงไฟฟ้าชุมชนภูผาม่านนะครับเราก็จะรับวัตถุดิบจากวิสาหกิจชุมชนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยหญ้าเนเปียนะครับกากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอย่างเช่นกากมันสำปะหลังนี่ก็ใช้ได้ต้นข้าวโพดที่ชาวบ้านเก็บฝักไปแล้วเนี่ยสามารถนำมาส่งต่อให้เราได้ไม่ไม่ต้องไปเผาเราจะเอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมาผ่านเข้าถังหมักซึ่งจะหมักวัตถุดิบให้กลายเป็นไบโอแก๊สนะครับหรือก๊าซชีวภาพ
ถังข้างหลังนี่คือถังหมักเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นถังหมักวัตถุดิบที่เราได้จากพืชพลังงานต่างๆนะครับเราจะได้ก๊าซชีวภาพแล้วเราก็จะส่งกลับมาที่ถังเก็บนะครับที่เห็นเป็นโดมเนี่ยนะครับเราจะเก็บเป็นก๊าซชีวภาพไว้จากตรงนี้นะครับเราก็จะส่งต่อไปยังตัว gas engine
เจ้าก๊าซชีวภาพที่หมักได้ตรงนี้จะเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า
ฟ้าครับผม
เป็นพลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่เป็นพลังงานสะอาดที่มาจากพืชพลังงาน
แบบนี้ก็สามารถลดการเผา
ถูกต้องครับราคาเนี่ยประมาณห้าสิบสตางค์ต่อกิโล
หญ้าเนเปียเนี่ยชาวบ้านปลูกไว้เวลามาส่งเราเนี่ยเขาต้องมีการตัดสับมาเรียบร้อยเลยไหมคะ
เราลงทุนในเรื่องของเครื่องตัดให้เราจะไปรับตัดถึงหน้าแปลงของเกษตรกรเลยถึงเวลาอายุ หกสิบ วัน เจ็ดสิบห้า วันแล้วก็เข้าไปตัดเวลาตัดเนี่ยเราต้องสับให้ละเอียดเลยพร้อมเอามาใช้งานแล้วเราก็จะมากองไว้ที่ลานเก็บวัตถุดิบเราต้นพันธุ์ช่วงแรกเราก็ให้ต้นพันธุ์ไปชาวบ้านก็มีหน้าที่ปลูก
ข้อดีของหญ้าเนเปียคือพอตัดแล้วไม่กี่วันเขาก็แตกใหม่
ใช่เนเปียปลูกครั้งหนึ่งถ้าดูแลดีจะอยู่ได้ หกถึงเจ็ด ปีนะครับ
ที่นี่วิสาหกิจชุมชนเนี่ยโครงสร้างการถือหุ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตามนโยบายของกระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับโรงไฟฟ้าพืชพลังงานนะครับเพื่อเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยจะต้องมีวิสาหกิจชุมชนถือหุ้นร้อยละสิบผู้ถือหุ้นเนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนนะครับก็คือของกลุ่ม ยู เอ ซี เนี่ยเราถือร้อยละสี่สิบห้า กลุ่มเทพประธานพรซึ่งเป็นนักธุรกิจในท้องถิ่นเนี่ยถือหุ้นอีกร้อยละสี่สิบห้า แล้วก็วิสาหกิจชุมชนถือ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับคือให้สิทธิ์เขาในการถือหุ้นของโรงไฟฟ้าชุมชนเขามีหน้าที่ในการส่งมอบวัตถุดิบให้เรา
งั้นไปฟังเสียงของชุมชนกันบ้างค่ะ
โรงไฟฟ้าเกิดขึ้นมานี่ดีมากๆนะครับก็มีการปลูกหญ้าเนเปียทำให้ชุมชนมีรายได้เกิดขึ้นก่อนยังมีโรงไฟฟ้าก็เป็นที่ว่างเปล่าปลูกหญ้าชุมชนก็มีรายได้
ดีใจมากเลยค่ะ ที่มีโรงไฟฟ้าอยู่ที่ชุมชนภูผาม่านของเรา
วิสาหกิจชุมชนถือหุ้นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถือ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรบ้าง
ทำหน้าที่ติดต่อกับลูกไร่โดยตรง เราจะหาท่อนพันธุ์ให้ค่ะ แล้วก็ตัดให้บำรุงรักษาให้ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนดูแลให้ทั้งหมดเลย
ใช่หญ้าเนเปียก็จะเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง
ดีใจค่ะที่มีโรงไฟฟ้าชุมชนมาอยู่ที่นี่ทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากการปลูกหญ้าเนเปียขาย ของหนูปลูกห้าไร่ค่ะ ต้นพันธุ์จากที่นี่ค่ะ แล้วก็พี่ๆเขาจะมาเก็บเกี่ยวให้ภายหลังค่ะ
ภูมิใจครับที่ปลูก หญ้านิวเปียครับมาขายให้โรงงานครับสามสี่ไร่แล้วครับเริ่มต้นครับ
นั่นคือเสียงสะท้อนจากชาวบ้านนะคะที่ร่วมเป็นเจ้าของในโรงไฟฟ้าชุมชนภูผาม่านด้วยนะคะคุณชัดคะแบบนี้แล้วประโยชน์ที่แท้จริงของโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยคืออะไร
นะเรื่องแรกคือสร้างความมั่นคงของระบบ ผลิตไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกลสายส่ง การมาสร้างโรงไฟฟ้าขนาดเล็กๆเนี่ยทำให้ มีเสถียรภาพมากขึ้น
ในย่านนี้โซนนี้เนี่ยก็จะมีกระแสไฟฟ้าที่มีความมั่นคงมากขึ้นเพราะไฟเนี่ยขายเข้าสายส่งแล้วก็จ่ายอยู่ในโซนบริเวณนี้
ใช่ครับ จะเห็นว่าโรงไฟฟ้าพืชพลังงานจากก๊าซชีวภาพเนี่ยจะเป็นโรงไฟฟ้าที่สะอาดเราเป็น zero waste เราไม่มีการปล่อยของเสียออกสู่ภายนอกเลย ประเด็นหลักประเด็นที่สองคือว่ารายได้ของเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยนะครับจะมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจชุมชนเนี่ยที่นี่เนี่ยขนาดสามเมกะวัตต์เราต้องการรับซื้อวัตถุดิบปีหนึ่งประมาณสี่สิบล้าน
ตัวเนเปียที่จะรับซื้อนี่ประมาณ สี่สิบ ล้านบาทต่อปีเลย
ใช่ครับ เพราะว่าโรงไฟฟ้าที่นี่ขนาดสามเมกะวัตต์นะครับวันหนึ่งใช้วัตถุดิบประมาณสามร้อยตันต่อวันเนี่ยนะครับถ้าคิดทั้งปีเนี่ยเราต้องรับซื้อวัตถุดิบเกือบสี่สิบล้านบาทจะช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจฐานรากที่อำเภอภูผาม่านเนี่ยดีขึ้น
การเป็นหุ้นส่วนก็อีกส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับก็ชาวบ้านนอกจากนำวัตถุดิบมาขายแล้วเนี่ยโรงไฟฟ้ามีกำไรเราก็จะมีปันผลออกไปให้ชาวบ้านด้วยเขาถือ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ได้ส่วนของปันผล สิบเปอร์เซ็นต์
และที่สำคัญท่านผู้ชมคะสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้านะคะสร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจฐานรากเป็นพลังงานสะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตัววัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรต้นข้าวโพดซังข้าวโพดอดีตเคยเผาตอนนี้นำมาขายได้
นำมาขายได้นะครับแล้วก็ลดการเผาของชุมชนลง
ท่านผู้ชมคะโรงไฟฟ้าชุมชนภูผาม่านนะคะเป็นโรงไฟฟ้าชุมชนแห่งแรกนะคะที่จะจ่ายไฟ
ในเดือนธันวาคมนี้พร้อมแน่นอนนะครับจ่ายไฟเข้าระบบ
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็จะมีโรงไฟฟ้าชุมชนอื่นๆนะคะที่ได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยทยอยจ่ายไฟเข้าระบบนะคะเป็นโครงการดีๆเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากวันนี้ยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนรายการโดย สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เอส พี ซี จี ผู้บุกเบิกด้านการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์รายแรกของประเทศไทย บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาที่งาน ไอ ทริปเปิล อี พี อี เอส Dinner Talk สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ คนในแวดวงพลังงานนะคะ โดยเฉพาะด้านไฟฟ้าเข้ามารวมตัวกันในงานนี้ปีละหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อที่จะมาอัปเดตเทรนด์โลกนะคะ ต้องบอกว่าเทรนด์โลกปีนี้นะคะ ต้องการมากกว่าไฟฟ้าแสงสว่าง ต้องการพลังงานที่เป็นพลังงานสะอาดด้วย ประเทศไทยและองค์กรด้านพลังงานของไทยนะคะ มีความสามารถในการตอบสนองความต้องการพลังงานของโลกอย่างไร ไปฟังกันค่ะ ไอ ทริปเปิล อี พี อี เอส Thailand ได้จัดงาน ไอ ทริปเปิล อี พี อี เอส Dinner Talk มาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบแปด ปีแล้วค่ะ
งาน ไอ ทริปเปิล อี ครั้งนี้นะครับ เป็นงานที่ มุ่งไปในประเด็นของเรื่องพลังงานสำหรับโลกที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เป็น Energy Need for Dynamic World ทิศทางมันมุ่งสู่ไปทาง Green Energy
ดรประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงาน กล่าวเปิดงาน ไอ ทริปเปิล อี พี อี เอส Dinner Talk สองพันยี่สิบสาม พร้อมแสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Meeting the Energy Need of a Dynamic World การตอบสนองความต้องการด้านพลังงานในโลกที่ไม่หยุดนิ่ง
เงื่อนไขของการที่จะเข้ามาทำธุรกิจ หรือว่าจะทำการค้ากับผู้ค้าผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของ low carbon ฉะนั้นเนี่ยเป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะฮะที่เราจะต้องทำเรื่อง ไฟฟ้าสะอาดนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผน พี ดี พี นะเราก็จะเน้นไปเรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับจะทำให้ไฟฟ้าของเราเนี่ยเขียวขึ้น อย่างไรก็ตามก็ต้องเรียนตรงๆครับว่าเราก็คงยังต้องมีการพึ่งพาไฟฟ้าจากแก๊สธรรมชาตินะครับ เนื่องจากเรายังต้องการความมั่นคงนะครับ แต่ว่าก็จะลดสัดส่วนลง เรียกว่าอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แล้วเราอาจจะต้องใช้แบตเตอรี่ ใช้ Energy Storage รูปแบบต่างๆ รวมถึงการที่จะอัปเกรดระบบส่งระบบจำหน่ายนะครับ ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ
หน่วยงานด้านพลังงานได้ปรับตัวเพื่อตอบสนองความต้องการใช้พลังงานของโลกที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ
กฟผ.เราเองวางแผนงานในการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนมากเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ ปัจจุบันเราก็จะมี floating solar ในแผน พี ดี พี สองพันสิบแปด มีอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็กลับไปสำรวจศักยภาพของพื้นที่อ่างเก็บน้ำตามเขื่อนต่างๆ ปรากฏว่าเราสามารถพัฒนาได้ศักยภาพเป็นหมื่นเมกะวัตต์นะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างการนำเสนอเพื่อเข้าแผน พี ดี พี สำหรับสนับสนุน demand ใหม่ที่ต้องการ Green Energy ในอนาคต กฟผ.เราจึงมีการดำเนินงานในเรื่องของ Grid Modernization เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ส่งผ่านพลังงานหมุนเวียนไปสู่ผู้ต้องการใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศได้อย่าง มั่นคงนะคะ
การไฟฟ้านครหลวงเราอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยท่านรองนายกและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับในเรื่องของพลังงานสะอาดให้การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายนะฮะสนับสนุนให้กับภาคราชการมีการใช้พลังงานสะอาดและลดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานรวมทั้งเรื่องของการส่งเสริมให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเราเนี่ยกำลังพัฒนาในเรื่องของสถานีชาร์จเรื่องของแอปพลิเคชันเพราะฉะนั้นก็จะนำพาให้ประเทศของเราเนี่ยก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศ Green Energy Low Carbon Society ในอนาคต
โดยสิ่งแรกที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำเลยคือปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์เป็นไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ส่งเสริมสนับสนุนในการใช้พลังงานสะอาดอย่างจริงจังยกตัวอย่าง เช่น การติดตั้งสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี Charger เนี่ยภายใต้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า พี เอ Volta เนี่ยปีนี้ สี่ร้อยสิบสาม สถานี และที่สำคัญที่สุดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นตัวอย่างที่ใช้พลังงานสะอาดโดยเริ่มการติดตั้งโซล่าไม่ว่า solar rooftop solar farm หรือแม้กระทั่ง floating solar ให้กับผู้ใช้ไฟทั่วไปที่ต้องการที่จะใช้พลังงานสะอาดเป็นหลัก พี เอ นี่รับทั้งติดตั้งบำรุงรักษาและตรวจสอบด้วยครับ
เราเริ่มจากการปรับวิสัยทัศน์ใหม่เลยนะครับ วิสัยทัศน์ใหม่ของเราคือ Powering Life with Future Energy and Beyond นะฮะจะเห็นว่าเราใส่คำว่า Future Energy เข้าไป เพราะฉะนั้นทิศทางข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีการลงทุนในพลังงานที่ว่าเป็นพลังงานอนาคตมากขึ้นนะฮะเช่นเรามีการตั้งเป้านะฮะที่จะลงทุนในพลังงานทดแทนนะพวกสายลมแสงแดดอะไรพวกนี้ให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์ภายในปี สองพันสามสิบ นอกจากนั้นเองเราก็มีการศึกษาพลังงานอนาคตนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจน มีการดูเรื่องของการลงทุนใน อี วี Value Chain เพราะเทรนด์อันหนึ่งที่เรามองคือว่าต่อไปเมื่อโลกต้องการเรื่องของความสะอาดมากขึ้นเนี่ยการใช้พลังงานเนี่ยขั้นสุดท้าย จะไปที่การใช้ไฟฟ้า ถ้าที่มาของไฟฟ้าให้สะอาด มันก็สะอาดทั้ง value chain
นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีมอบรางวัลให้แก่วิศวกรและผู้ที่มีผลงานโดดเด่นน่ายกย่อง ไม่ว่าจะเป็น ไอ อี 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 พี เอส Thailand Chapter Young Engineer Award สองพันยี่สิบสาม ไอ อี อี พี เอส Thailand Chapter Women in Power Award สองพันยี่สิบสาม ไอ อี อี พี เอส Outstanding Chapter Volunteer Award สองพันยี่สิบสาม และ ไอ อี อี พี เอส Outstanding Engineer Award สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีการเสวนาเปิดมุมมองใหม่ของผู้บริหารหญิงจากองค์กรเอกชนชั้นนำด้านธุรกิจพลังงานไฟฟ้าค่ะ ท่านผู้ชมคะ อุตสาหกรรมพลังงานทั่วโลกกำลังเข้าสู่ช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน และเร่งลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศค่ะ น้ำมันเครื่องบินหรือว่า Jet Oil เป็นน้ำมันที่มาจากฟอสซิล แต่กำลังถูกปรับเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืน หรือ Sustainable Aviation Fuel เอส เอ เอฟ นะคะ ความต้องการใช้เชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนนั้นมีอยู่สูงมากทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะ ทั้งบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ และบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เขาขยับเข้าสู่ตลาดเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนอย่างจริงจังแล้วค่ะ บางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะ เขาจับมือกับ Cosmo Oil ประเทศญี่ปุ่น ร่วมรุกตลาดเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือ เอส เอ เอฟ นำทัพตลาดภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก สู่น่านฟ้ายั่งยืนค่ะ บางจากและ Cosmo Oil ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ร่วมประกาศความร่วมมือเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ ด้วยการลงนามข้อตกลงความร่วมมือ โดยกรอบของข้อตกลงนี้นะคะ จะครอบคลุมการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืน ซึ่งผลิตโดยบางจากสู่ประเทศญี่ปุ่นโดย Cosmo Oil บางจากนับเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนในประเทศไทย โดยได้ประกาศแผนดำเนินการผลิต เอส เอ เอฟ เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยการก่อสร้างหน่วยผลิต เอส เอ เอฟ จากน้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้วที่โรงกลั่นน้ำมันบางจากพระโขนงกรุงเทพ มีกำลังการผลิต หนึ่ง ล้านลิตรต่อวันค่ะ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มเปิดดำเนินการได้ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดนี้นะคะ โอ อาร์ เขาจับมือกับการบินไทย ใช้น้ำมันอากาศยานยั่งยืนสำหรับเที่ยวบินนำร่องพร้อมมีความร่วมมือกันในอนาคตนะคะ และจะมีพิธีเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนนะคะ ที่ท่าอากาศยานภูเก็ตในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ คุณสุชาติระมาศผู้อำนวยการใหญ่ โอ อาร์ พร้อมทั้งคุณทวิโรจน์ทรงกำพล ประธานเจ้าหน้าที่สายกลยุทธ์องค์กรของการบินไทย ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู เรื่องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือ เอส เอ เอฟ สำหรับเที่ยวบินนำร่องและความร่วมมือในอนาคต ความร่วมมือระหว่าง โอ อาร์ และการบินไทยในครั้งนี้ เป็นการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืน ในอุตสาหกรรมการบินสำหรับเที่ยวบินนำร่องการบินไทย อีกทั้งยังสอดคล้องกับแนวทางการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนของ โอ อาร์ หรือ โอ อาร์ เอส ดี จี เพื่อตอบโจทย์การตั้งเป้าที่จะบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ Carbon Neutrality ภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ โดยน้ำมันอากาศยานยั่งยืนหรือ เอส เอ เอฟ ที่บางจากผลิตได้นะคะจำนวนหนึ่งจะส่งออกไปให้ Cosmo Oil ที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลา สิบ ปีค่ะ ตามข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าไปดูการสร้างเยาวชนในอาเซียนค่ะ สนับสนุนรายการโดย ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ร่วมสร้างโอกาสเพื่อทุกการเติบโตอย่างแท้จริง โอ อาร์
โยคะนมัสเต สอนโยคะตามตำราโยคะดั้งเดิม น้องๆนิสิตนักศึกษาจากฟิลิปปินส์ กัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา และประเทศไทย จำนวน ห้าสิบ คน ดีใจและตื่นเต้นที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ ค่ายเยาวชน โอ อาร์ Seeding the Future ASEAN Camp สองพันยี่สิบสาม ภายใต้แนวคิด Marketing Transformation คุณดิษทัศน์ปัญญาลชุน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ พร้อมด้วยคุณรัชชา อุทัยจันทร์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ด้านธุรกิจต่างประเทศ ร่วมเปิดโครงการ คุณดิษทัศน์บอกว่า โอ อาร์ ได้จัดโครงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อช่วยให้เยาวชนได้พัฒนาทักษะทางความคิด ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ศักยภาพในด้านต่างๆ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมระหว่างประเทศ รวมถึงการสร้างเครือข่ายเยาวชน ระดับอาเซียน ซึ่งจะนำไปสู่การต่อยอดเมล็ดพันธุ์แห่งความดีอย่างยั่งยืน และเติบโตเป็นต้นกล้าที่มีคุณภาพ เป็นอนาคตที่สำคัญในการพัฒนาภูมิภาคอาเซียนต่อไป
I like you to spend a quality time and network, and hopefully that one day you will be part of O R. We have a lot of business in overseas, and we need a quality of the student, a quality of people. People is our asset.
น้องๆเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการนี้ จะได้ทัศนศึกษาดูงานการดำเนินธุรกิจของ โอ อาร์ ในประเทศไทย และจะได้มีโอกาสร่วมฝึกงานกับ โอ อาร์ และบริษัทในเครือที่อยู่ในประเทศนั้นๆ ในช่วงปิดภาคเรียน
ສະບາຍດີ ຊື່ວ່າທິດາຈັນ ວິສີສົມບັດເດີ້ ຫຼືວ່ານຸ່ນ ມື້ນີ້ເນາະ ນຸ່ນຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍ ເພາະວ່າໄດ້ກັບມາທີ່ O R Camp ອີກຄັ້ງ ເພາະວ່າທີ່ຜ່ານມາເນາະ ນຸ່ນໄດ້ມາເຂົ້າຮ່ວມໃນແຄມນີ້ ເຊິ່ງວ່າແຄມ O R ນີ້ແມ່ນໄດ້ສອນນຸ່ນຫຼາຍໆຢ່າງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງດ້ານທຸລະກິດ ການຕະຫຼາດເນາະ ແລະກໍດ້ານດິຈິຕອລ ເຊິ່ງວ່າເປັນສິ່ງທີ່ວ່າເຮັດໃຫ້ນຸ່ນເນາະພັດທະນາ ແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ ນຸ່ນເຊື່ອວ່າເນາະ ໝູ່ເພື່ອນທຸກໆຄົນ ແລະກໍນ້ອງໆທຸກໆຄົນເນາະທີ່ຢູ່ໃນ Seed ເຊເວັນ ນີ້ ຈະກາຍເປັນເມລັດພັນທີ່ວ່າເຕີບໃຫຍ່ ແລະກໍເປັນເມລັດພັນທີ່ວ່າດີໃນການຊ່ວຍໂລກໃນອະນາຄົດໂດຍ
I'm working as the International Marketing Officer at uh, an international hospital in Bangkok, Phyathai uh, One Hospital. I am very grateful again that I got invited to join the camp again this year so that I can come and see the new seedling oh oh seven. So I expect to learn a lot more from the new seeds and to see a lot of things that they will, in, how they going to uh, participate in the camp, and also how to learn uh, from the O R expertise as well.
I am expecting to apply not just what I have learned from the classroom, because I know this camp is beyond classroom learning, wherein we can actually see um, real life business scenarios, case studies, what we can see the business processes and how the business works as a whole. I believe this is really a great opportunity for me, and I thank you very much for having me, and I am excited what I have to learn and to discover from this camp.
นอกจากนี้ยังถือเป็นการสนับสนุนงานมวลชนสัมพันธ์ในพื้นที่ในประเทศที่ โอ อาร์ ดำเนินธุรกิจ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ และความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจของ โอ อาร์ แก่ผู้คนในแต่ละประเทศ ยังเป็นการสร้างความผูกพันต่อแบรนด์ของ โอ อาร์ และแบรนด์อื่นๆในเครือ โอ อาร์ ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และยังเป็นไปตามแนวทางการดำเนินธุรกิจที่มุ่งมั่นสร้างโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน ทั้งผู้คน สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจ ภายใต้วิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนองค์กรของ โอ อาร์ Empowering All Toward Inclusive Growth หรือการเติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันอย่างแท้จริงค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ และสามารถติดตามข่าวสารด้านพลังงานได้ทาง TikTok สร้อยฟ้าด้วยนะคะ ฝากกด Follow ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.